คุณประโยชน์และส่งเสริม ด้านวัฒนธรรมครับ เสียงกองเชียร์หนักมากนะครับเรียนเชิญนะครับรับรางวัลตรงกลางเวทีนะครับ กล้องตรงกลางได้เลยนะครับ เรียนเชิญคุณศรรักครับกล่าวอะไรสักเล็กน้อยบริเวณโพเดียมครับ
ครับก่อนอื่นก็ กราบขอบพระคุณท่านประธานนะครับแล้วก็ คณะผู้จัดงานนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะครับในชีวิตผม เพิ่งจะได้รับรางวัลนะครับเป็นรางวัลนี้รางวัลแรก นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับสิ่งที่ ทุกคนใฝ่ฝันมาก็คือลูกทุ่งของเรานี่แหละครับจะอยู่คู่ประเทศไทย แล้วก็ขอบคุณนะครับลูกสาวนะครับน้องนุ่นเนตรชนกพร้อมด้วยแฟนคลับน้องนุ่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ทุกๆกำลังใจที่ช่วย support ศิลปินนะครับผมสัญญาว่ารางวัลนี้ทรงเกียรติสำหรับครอบครัวผมและก็ตระกูลผมนะครับผมก็จะนำรางวัลนี้นะครับกลับไปฝากพี่น้องศิลปินนะครับทุกๆแขนงที่โคราชครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณศรรักเพชรวิเชียรครับและลำดับถัดไปครับขอแสดงความยินดีกับคุณเฉลิมชัยมาลัยนาคครับในสาขาผู้ทำคุณประโยชน์และส่งเสริมด้านวัฒนธรรมครับ เรียนเชิญรับรางวัลตรงกลางเวทีได้เลยนะครับ และกล้องตรงกลาง